สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาสิงห์นะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาคม จนถึงประมาณวันที่ เก้า กันยายนค่ะ คือดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม และดาวเกตยกเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ เก้า กันยายนค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในเดือนสิงหาคม คนลัคนาสิงห์นะคะ ถือว่ามีความสำเร็จทำสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณหวังไว้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือสมหวังอย่างที่คุณตั้งใจมันได้เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือน และจะเห็นได้เด่นชัดในหลังวันที่ สิบแปด สิงหาคม ในเรื่องการงานมันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ผู้ใหญ่เจ้านายให้การอุปถัมภ์ให้การสนับสนุน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือย้ายสถานที่ทำงานนะคะ ไปรับตำแหน่ง มีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ หรือบางท่านมีการเปลี่ยนงาน แต่เป็นเป็นการเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจของเรานะคะ มันจะมีความสำเร็จ มีข้อเสนอดีๆนะคะ หรือสิ่งที่คุณได้รับกลับมา มันเป็นความสำเร็จ มันเป็นผลกำไร หรือสิ่งที่คุณตั้งใจอยากจะลงมือทำ และคุณเห็นโอกาสที่มันเกิดขึ้น ถ้าคุณลงมือทำ โอกาสจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นการวางแผนหรือตั้งใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้รีบลงมือทำ โอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จมันจะเร็วขึ้น ดังนั้นในช่วงนี้มันเป็นโอกาสที่ฟ้าเปิด หรือจังหวะดีๆที่มันเกิดขึ้น ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ผลที่ได้รับกลับมามันเป็นผลในทางบวกนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยนะ เหนื่อยกับตัวเอง เหนื่อยกับคนรอบข้าง เพราะคุณจะต้องแบกความหวังนะ คนรอบข้างอาจจะต้องพึ่งพาคุณแต่ขอให้คุณคิดนะคะว่าคุณโชคดีที่คุณจะประสบความสำเร็จและคุณอาจจะได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ถ้าบางครั้งที่คุณเหนื่อยนะกับการทำงาน กับการวางแผนอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณพักแล้วเดินหน้าต่อนะ ผลที่ได้รับจากการที่คุณเหนื่อยนะ ในครั้งนี้มันจะเป็นผลแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพราะการเงินของคุณมันจะบ่งบอกได้เลยว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามา มีโอกาสเสี่ยงโชคได้โชคลาภก้อนใหญ่ มีโอกาสได้ ปรับเงินเดือนก็ได้นะคะ หรือลงทุนทำธุรกิจอะไร ผลที่ได้รับกลับมามันเป็นผลกำไรที่เกินคาดนะคะ มีบางท่านนะคะ มี ได้รับสิ่งที่เรารอคอยก็ได้ อาจจะเป็นมรดก ไม่ได้หมายความว่ามีการสูญเสีย อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ มอบให้กับเรานะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่มอบให้กับเรา หรือบางท่านนะคะ เสี่ยงโชคนะคะ ก็มีโชคลาภเข้ามา แต่ไม่ได้แนะนำให้คนลัคนาสิงห์เป็นคนเสี่ยงนะ จริงอยู่คนลัคนาสิงห์เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ การที่คุณเสี่ยงโชค โอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่มันมีเพียงแต่ว่าณตอนนี้ดวงของคุณในเรื่องการงานการเงินมันเปิด ดังนั้นขอให้คุณมุ่งมั่นกับการทำงาน กับการทำธุรกิจโอกาสดีๆมันจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักก็เช่นกัน ถ้าคุณโสดไม่แนะนำนะ ให้มองหาความรัก มันอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ เนื่องจากคุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีความสามารถ มีความเป็นผู้นำ คนก็อาจจะชื่นชมคุณ อยากทำความรู้จัก แต่ตัวคุณจะต้องมุ่งมั่นกับการงาน กับการทำธุรกิจในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้มองคนรอบข้าง ก็ขอให้มุ่งมั่นนะคะ แล้วทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในการทำงาน โอกาส ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันจะเกิดขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณสนใจในด้านความรัก แล้วจะไม่ให้มองคน ที่สนใจคุณหรือเข้ามาให้กำลังใจคุณ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นทำความรู้จัก แต่ขอให้มุ่งมั่นกับการงานกับการทำธุรกิจก่อนนะคะ ส่วนคนแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้ว มีสามีหรือภรรยาอยู่แล้ว มีความเข้าใจกัน เพียงแต่บางครั้งคนลัคนาสิงห์เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการงานก็อาจจะเหนื่อยนะ พักผ่อนไม่เพียงพอ ก็อาจจะมีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน หรือมีอารมณ์นะคะ หรือการใช้อารมณ์นะคะ ดังนั้นขอให้ระมัดระวังนะคะ การที่เราเหนื่อยนะคะ หรือเราอาจจะหงุดหงิดรำคาญใจ ก็ยังไม่ควรที่จะพูดกับคนรักนะ อาจจะมีการพูดคุยให้เข้าใจว่าคุณทุ่มเทกับการงานนะ อาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรัก แต่คนรักเข้าใจคุณนะณตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้ว แต่มันเหมือนว่าเป็นจังหวะดีๆที่มันเกิดขึ้น ก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึง อย่างที่บอกว่าเรื่องสุขภาพ เรื่องการสื่อสาร เรื่องการใช้อารมณ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าเป็นทิศทางบวกนะ การงานของคุณมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จ การเงินมีรายได้ที่ดีเข้ามา มีโชคลาภก้อนใหญ่ มีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุข ปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา มีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวังสมปรารถนา และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ